สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีคนดูทางเกียร์แปดโกสทุกท่านนะครับนะวันนี้บอกเลยนะครับเร่งด่วนมากๆมาแบบโอ้โหด่วนๆเลยนะพอดีว่า ผมเนี่ยได้รับคำเชิญจาก เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับนะให้ผมมานั่งห้างนะครับที่ภาคเหนือนะครับแต่ผมจะไม่บอกนะครับว่าเป็นสถานที่ตรงไหนนะครับนะเขาบอกว่าให้พี่หนึ่งมานั่งห้างคนเดียวนะครับผมก็มาถึงบ้านเขาเนี่ยประมาณห้าโมงเย็นแล้วก็ต้องเดินรีบเร่งเข้าป่ากันนะครับ ก็ถึงห้างประมาณเกือบหกโมงนะครับนะและส่งผมขึ้นห้างเสร็จแล้วเขาก็ออกจาก ห้างไปนะครับนะซึ่งตอนนี้ผมนั่งอยู่บนต้นไม้เพียงลำพังนะครับนะซึ่งสูงมากๆนะครับคุณผู้ชมนะแล้วตอนเช้าเขาถึงจะมารับผมนะครับเขาบอกว่าห้างเนี่ย ตรงเนี้ยเขาเคยสร้างไว้เอาไว้ส่องสัตว์ส่องอะไรเนี่ยแต่ เขาเคยเจอเรื่องราวประหลาดนะครับนะแล้วทีนี้พอผมเดินทางมาทางภาคเหนือเนี่ยเขาเลยติดต่อผมมานะครับแล้วอยากให้ผมเนี่ยมาตรงจุดๆนี้นะครับนะ แล้วเขากำชับกับผมว่าอย่าใช้แสงไฟมากนะพี่หนึ่งตอนกลางคืนแล้วก็ถ้าเห็นอะไรปุ๊บค่อยเปิดไฟแล้วก็ค่อยส่องดูนะครับนะ ผมอยากจะบอกว่าสูงมากๆตอนนี้นะครับแล้วก็บริเวณโดยรอบเนี่ยตอนนี้นะครับแค่หนึ่งทุ่มนิดๆนะครับนะแต่บรรยากาศเงียบมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านเนี่ยดูนะครับว่าสูงมากนะครับนะ แล้วเมื่อสักครู่เนี่ยเหมือนได้ยินเสียงใครเดินก็ไม่รู้นะพอดีบรรยากาศมืดปุ๊บนี่คือแบบหลอนเลยนะครับนะโอเคเดี๋ยวยังไงลอง มาสังเกตการดูกันก่อนนะครับคุณผู้ชมนะ ทุกๆท่านได้ยินเสียงน้ำตกไหมครับ คือตอนนี้ ผมหลงทิศหลงทางไปหมดแล้วนะครับนะ มันมืดนะครับนะแล้วก็เงียบด้วยมีแต่เสียงจักจั่นลิงหลีดเลไลนะครับ โอ้โหคิดถูกคิดผิดนะครับ แล้วดูนะครับ สูงมากๆเลยนะครับ แล้วเมื่อกี้ ผมได้ยินเหมือนเสียง อะไรเดินข้างล่างก็ไม่รู้นะ เสียงเหยียบกิ่งไม้ดังแก๊กแก๊กอยู่ ไม่รู้ว่าแก ยังไงนะครับแกส่งผมเสร็จขึ้นต้นไม้เสร็จ แก รีบกลับออกไปเลยอะ โอ้โห หลอกผมมาฆ่าหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย โคตรร้อนเลยนะครับดู คือ ต้องอยู่แบบมืดๆนะครับนะเวลาที่ที่ผมเปิดกล้องอะแต่ตอนเนี้ย ผมได้ยินเสียงผิดปกติเมื่อกี้เนี่ยผมเลยจะส่องไฟดูนะครับนะ คุณผู้ชมครับ เมื่อกี้ผมรู้สึกเหมือนมีตัวอะไรปีนต้นไม้ขึ้นมานะ แล้ว มีเสียงเหมือนใคร อะไรดังแก๊กแก๊กแก๊กอยู่อะ โคตรหลอนเลยครับตอนนี้ คือผมต้องพยายามนะครับ พยายามส่องนะครับเพราะว่า พี่เขาบอกว่าเวลาอยู่บนห้างเนี่ยให้อยู่แบบเงียบๆแล้วก็อย่าเปิดไฟ แต่ถ้า เรา เจออะไรผิดปกติหรือได้ยินเสียงอะไรผิดปกติให้ส่องไฟใส่เลยนะครับนะ ใครเรียกใครอะไรก็อย่าลงนะครับ มันเป็นการถ่ายทำที่เร่งด่วนนะครับนะเพราะว่าผมมาถึงบ้านเขาก็ห้าโมงแล้วอะ เข้ามาถึง จุดเนี้ย ก็เกือบหกโมงแล้วนะครับเดินเข้ามากันประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับพอพี่แกส่งผมเสร็จแกรีบเดินออกไปเลย แกบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าแกมารับ หรือยังไงก็ไม่รู้ หรือว่าผมอาจจะ ลงไปแล้วก็กลับเองก็ได้นะครับเพราะว่ามัน แต่ต้องรอให้มันสว่างก่อนนะครับคุณผู้ชมนะ หุยหลอนวะ โอเคครับเดี๋ยวขอสังเกตการณ์ไปก่อนนะครับ คุณผู้ชมครับ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงคนคุยกัน ตรงบริเวณด้านล่างเนี่ย ผมยังไม่กล้าไปสายช่องนะครับ โคตรหลอนเลยครับคุณผู้ชม ตอนนี้นะครับก็ สามทุ่มกว่าแล้วนะครับจะเข้าสี่ทุ่มแล้วนะ คือมันเพิ่งจะมีเหตุการณ์ผิดปกติ เมื่อตะกี้เนี่ยนะครับ เฮ้ย โคตรหลอนเลยครับ มีเสียงสัตว์ โคตรหลอนเลยครับคุณผู้ชม อันนี้ต้องบอกนะครับว่าเป็น มานั่งห้างที่ ภาคเหนือนะครับนะ เป็นป่าดิบเลยนะครับ ถ้าสังเกตดีๆจะได้ยินเสียงน้ำตกนะครับนะ แล้วเขาบอกว่าป่าที่นี่แรงอย่าผิดกฎป่าเด็ดขาดนะครับนะ ผมต้องสงบปากสงบคำอะ แต่ถ้าเขาบอกว่าถ้าอยู่บนต้นไม้เนี่ยจะปลอดภัย ห้ามลงเด็ดขาดนะครับ ไม่ว่าใครจะมาเรียกก็ตามนะครับนะ เด็ดขาดนะครับต้องย้ำว่านะครับ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรผิดปกติเนี่ยผมจะ เปิดกล้องให้ได้รับชมทันทีนะครับคุณผู้ชมนะ โหคุณผู้ชมครับ ฟินมากเลยนะตอนนี้ดูนะครับบรรยากาศตอน เวลาเกือบห้าทุ่มนะครับนะ แล้วดูตรงกิ่งไม้นะครับนะคือตอนนี้ ไม่กล้าขยับเขยื้อน อะไรเลยนะครับแต่ยังไม่มีเหตุการณ์ผิดปกตินะครับนะ แต่จริงๆแล้วผมไม่อยากจะท้าทายอะไรเลยนะครับ มัน มันไม่มันมันเป็นโอ้โหแล้วดูเถาวัลย์นะเส้นเบลอเลยเถาวัลย์นะครับนะ โอ้ย คือขออย่าให้มีอะไรเลยนะครับเพราะว่าพี่เขาไม่มานั่งกับผมเลยอะนะครับนะ ผมก็พยายามแบบ ถ้าเจออะไรผิดปกติเนี่ย อาจจะเป็นเสียงสัตว์เสียงอะไรก็ได้นะครับนะถ้าเจออะไรผิดปกติเนี่ยผมจะรีบแบบ ส่องไฟฉายเลยอะ โคตรร้อนเลยครับคุณผู้ชม นี่นะครับมืดตื้อๆนะครับนะถ้าเกิดเปิดเลนส์วายนะ ได้ยินเสียงน้ำตกนี่ก็ชื่นใจแล้วนะครับคุณผู้ชม โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตนั่งสังเกตการณ์ไปอีกพักหนึ่งนะครับนะ โอ้ย คุณผู้ชมลองฟังดีๆ เหมือนได้ยินเสียงคนไหม ตอนนี้นะครับห้าทุ่มกว่าแล้วนะ ผมยังไม่กล้าหลับยังไม่กล้าง่วงเลย ได้ยินเหมือนเสียงคนไหม แต่เสียงสัตว์มีแน่ๆนะ และมีเสียงคนแว่วๆมา คือตอนนี้ไม่กล้าไม่กล้าใช้ไฟแรงนะครับคุณผู้ชมนะ ต้องอยู่แบบมืดๆเงียบๆเลยนะครับ อุ้ยคุณ อากาศเย็นด้วยนะครับนะ ภาวนาฝนอย่าตกนะครับไม่งั้นคืนนี้ลำบากแน่นะครับ โอเคครับเดี๋ยว ขออนุญาตนั่งสังเกตการณ์สักพักหนึ่งนะถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมจะรีบเปิดกล้องเลยนะครับนะ คุณผู้ชมครับตอนนี้จิตใจเริ่ม ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วนะครับนะ มันเหมือนมีเสียงคน แว่วๆมานะครับ ผมพยายามจะส่องไฟดูนะครับนะ แต่ก็ไม่กล้าส่องมากนักนะครับ ฟ้าแลบด้วยนะครับตอนนี้ โคตรร้อนเลย ไม่รู้จะอยู่ถึงเช้าหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เลยไม่ง่วงเลยนะครับตอนนี้ดึกมากแล้วยังไม่ง่วงเลยนะครับนะ โอเคครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผม สังเกตได้ว่านะครับ เหมือนมีเสียงคนเดินเนี่ย แต่พอผมเปิดไฟเปิดกล้องปุ๊บเสียงมันเงียบ ดูนะครับว่ามันสูงขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ห้าทุ่มกว่าแล้วนะ บรรยากาศค่อนข้างเงียบนะครับ นี่ผมพยายามจะส่องเนี่ย ส่องให้เห็นเลยเพราะว่ามันแสงไฟไอ้ไอ้เสียงมันมันตรงบริเวณนี้เลยเนี่ยตรงบริเวณโคนต้นไม้เลยเนี่ย เนี่ยนะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยลง อะไรวะ โคตรร้อนเลยครับ เฮ้ยอะไรวะ หลอนวะ โคตรหลอนเลยคุณผู้ชม เฮ้ยมันจะโผล่มานะเว้ย จิตใจนี่ไม่ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วตอนนี้ โอเคโอเค คุณผู้ชมครับ เมื่อกี้เหมือนมีตัวอะไรกำลังจะปีนขึ้นมา เฮ้ย อุ้ยหลอนวะ เฮ้ยมึงยิ่งดึกยิ่งหลอนครับคุณผู้ชม โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะแต่คือผมเคยนั่งห้างมาแล้วไงมันก็เลยแบบไม่เท่าไหร่ไงแต่มันก็ยังแบบ หักห้ามใจตัวเองยังไม่ได้ตอนนี้นะครับนะ โอ้ย คือที่ส่องเนี่ยอยากจะรู้นะมันเป็นตัวอะไรนะครับนะ เนี่ย ได้ยินเสียงไหม นะ มันเสียงอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยตัวอะไรวะตัวอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว สังเกตปลายไฟฉายผมนะ มันเหมือนมีตัวอะไรอะเดี๋ยวก่อน เฮ้ยเฮ้ยขนลุกว่ะ เฮ้ยขนลุกว่ะคุณผู้ชม โอ้ ยร้อนสุดๆเลย ไปไหนแล้ววะ คุณผู้ชมครับ เมื่อกี้ ผมรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงคนร้องไห้ แว่วๆมา ตอนนี้เที่ยงคืนกว่าแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ยหยุด เสียงมาไงวะ เสียงมันดังแว่วๆมาไกลๆอะครับ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ย เฮ้ยหลอนวะ เฮ้ย เอ้า ไหนวะ ขนลุกมาก เฮ้ย เสียงมันหมาจิ้งจอกเฮ้ยไม่อยากทัก โคตรหลอนเลยครับคุณผู้ชมอากาศเย็นด้วยตอนนี้ ตอนนี้เที่ยงคืนกว่าจะตีหนึ่งแล้วผมไม่ง่วงเลยนะครับ เอ้าเสียงเงียบไปแล้ว โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวนั่งสังเกตการณ์ก่อนนะคุณผู้ชมนะไม่ไหวแล้วตอนนี้ เฮ้ย คุณผู้ชมครับ เมื่อสักครู่ เหมือนเสียงอะไรก็ไม่รู้ร้อง ดังมาก นะครับ มันเสียงแว่วๆมาได้ยินไหม ได้ยินไหม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตรงไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย เอาเงียบไปแล้ว เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ ไม่กล้าส่องไฟนะครับ โอ้ย โอ้ยร้อนวะ เฮ้ย เฮ้ย มันเหมือนมาจากเสียงมาจากฟากป่าทางด้านนู้นนะครับคุณผู้ชม ตรงนู้นนะแต่ผมไม่กล้าส่องไฟไปนะเพราะว่า ผมกลัวมันมันเห็นแสงเอาเงียบไปแล้ว โอ้ยโคตรร้อนเลยครับ เฮ้ย ร้อนวะ คุณผู้ชมครับ เมื่อกี้ เราได้ยินเสียงเหมือนเหมือนโขงช้างใช่ไหมผมก็นั่ง พักหนึ่งมันก็หายไป เมื่อกี้นี่เหมือนมีเสียงแว่วๆนะ เสียงที่ผมไม่อยาก ไม่อยาก เจอไม่อยากได้ยินเลยอ่ะ นี่ผมกำลังแบบ อันนี้อยู่ เฮ้ยขนลุก ขนลุกมาก เฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยได้ยินไหม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวไหนวะ ตัวไหนวะ เฮ้ย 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 ได้ยินใช่ใช่ไหมได้ยินใช่ไหม มันเสียงมันแว่วๆลอยมา นั่นไง มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ยหลอนว่ะ เฮ้ยคืนนี้ขออย่าให้ลูกช้างเจออะไรเลยนะไม่ไหวแล้วว่ะ ขนลุกแล้วเนี่ยหนาวด้วย ไม่กล้าส่องไฟเลยอะ เปิดแค่ไฟหน้ากล้องนะครับเพราะว่าผมกลัวว่า เฮ้ย คนจะเห็นอะไรจะเห็นนะครับ เฮ้ยเฮ้ยขนลุก เฮ้ยแต่เสียงเงียบไปแล้วนะ เฮ้ย คุณผู้ชมครับ ไม่รู้นะว่า คุณผู้ชมถ้าดูแล้วเนี่ย จะคิดยังไงนะครับ ผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสียงผู้หญิง ไม่รู้ว่ากล้องได้ยินหรือเปล่านะ เสียงช้างอันนี้เสียงสัตว์ป่านี่คืออันนี้เรา เราเข้าใจได้เพราะว่ามันเป็นถิ่นของเขานะครับนะ เสียงเสือเอ้ย ขอโทษเข้าป่าอย่าพูดถึงสิ่งเหล่านี้แต่เสียงผู้หญิงนะครับ ชัดมากต้องบอกอย่างนี้นะครับนะ แล้วตอนนี้ตีหนึ่งกว่าแล้วรู้สึกยังไม่ง่วงเลยนะแต่ผมจะจะนั่งไปเรื่อยๆนะครับนะก็เดี๋ยวยังไงถ้าก็หลับเกิดหลับก็เจอกันตอนเช้าทีเดียวนะครับนะ รอพี่เขามารับรอลงต้นไม้รอแสงสว่างจากพระอาทิตย์อย่างเดียวนะครับเหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับนะเพราะว่าผมใจจดใจจ่ออันนี้เอาตรงว่าผมยังไม่ได้ฉี่เลยน้ำยังไม่ได้กินเลยคอแห้งหมดแล้วนะตอนนี้แต่อากาศมันเย็นไงนะครับนะโอเคครับเดี๋ยวยังไงถ้าผมหลับก็คือหลับไปเลยนะแต่ถ้าผมยังไม่หลับก็เดี๋ยวผมจะอัปเดตสถานการณ์ให้ทราบนะครับนะโอเคครับเดี๋ยวยังไง เจอกันนะครับนะ สวัสดีครับสวัสดี คุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม ก็พอดีเผลอหลับไปนะครับตั้งแต่ตอน ประมาณตีหนึ่งกว่าๆนะครับนะ แล้วตื่นตื่นมาอีกทีแบตโทรศัพท์ตัวนี้เหลืออยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะไม่ได้เอ่อพอดีว่าลืมเอา power bank มาเพราะว่ามันเป็นอ่ามานั่งห้างแบบเร่งด่วนนะครับนะมันอุปกรณ์อะไรมันก็เตรียมมาไม่ทันนะครับนะเพราะว่าเขาทักมาเร่งด่วนเลยนะครับนะก็อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศนะครับนะก็เดี๋ยวยังไงก็ ขออนุญาตนะครับ รอ พี่เขามารับนะครับนะ รอลงจากต้นไม้ครับตอนนี้ยังไม่กล้าลงนะครับนะ เดี๋ยวรอ ลงจากต้นไม้นะครับนะ โอ้โห สลึมสลือเลยสะดุ้งตื่นนะครับนะได้ยินเสียงน้ำตกไหมครับนะ โอเคครับก็ยังไงขออนุญาตลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมครับผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้นะครับนะ พบกันใหม่ อี พี ถัดไปนะครับจะไปที่ไหนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ